มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพอมอง
สวัสดีครับ เอามาไหนอีก สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับเอาก่อนอื่นก็นะครับเอาเข้าเรื่องของเราก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ขึ้นแป้งเรียบร้อยฮะ ถ้าแต่เป็นตกดินยังยังไปได้ ไฟมาแล้ว ติดติดไฟแล้วก่อน ไฟมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คือผมจะ มาเอ่อคือของที่สั่งไว้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ของที่สั่งไว้มาแล้วก็คือ มาทั้งสองอย่างเลยนะครับก็คือมีตัวนี้ด้วยนะครับ มาดูกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดไฟหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไฟข้างหน้า ก็คือหลอดตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ จะเปลี่ยน ให้มันเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตาแตกว่ะ เป็นน้ำเข้าเป็นไอน้ำนะครับ <laughs> มาดูครับ แป๊บหนึ่งครับ ครับเมื่อกี้ก็เท่าแก่โทรมานะครับท่านผู้ชมมาเอากันต่อครับ นี่ครับอ่าเป็นไฟตัวนี้เป็นไฟหน้านะครับตัวนี้จะเป็น ไฟท้ายนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมลองเอาไปแทกมึงก่อน ไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม เอาไปลองวัดดูครับ ก็คือมี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไง มันก็ได้อยู่นะครับโอ้ไงเดี๋ยววะตัวนี้สี่สิบเจ็ดเซน สี่สิบเจ็ดเซนนะครับอ่าความกว้างก็ สิบสามเซน นะครับความยาวสิบ นี่ครับผมวัดใช้กล้องตัวนี้นะครับ จะได้ไม่ได้นะครับน่าจะพอดี พอดีป่ะ ยังไม่ได้แกะออกนะครับเดี๋ยวเราแกะออกก่อน เดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนอื่นผมขอต่อไฟหน้าก่อนนะครับเพราะว่า มันนี่คำ มันนี่คำก่อนตัวนี้มันมืดนะครับมันจกยากนะครับบ่คือแนวหนึ่งนี้ แนวหนึ่งนี่จกง่ายโพด เออ ปิดไฟบันไดปิดตาไปยังคำถืออยู่ <laughs> นะครับเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับผมขออนุญาตต่อครับผมไม่มีขากล้อง น่าจะมีคนมาถ่ายให้นะ นะครับเจอกันช่วงหน้าครับผม สวัสดีครับนี่ครับมาเรามาเริ่มแกะกันครับ ไฟตัวนี้ใส่ยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม มันเวลามันหน่อยครับ เพิ่นเติมก๊าซเบิดเราครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับยอดเก็บเก้าร้อยบาทนะครับ เขาบอกว่ารีวิวให้เบิ่งน้ำแน่ว่าซั่น เขากลัวของเขาจะอ่าประมาณแบบว่า ถ้ามันพังก็จะได้เห็นไปด้วยกันนะ นะครับแม่นว่าพี่น้องนะครับทำถูกต้องแล้วล่ะครับ บางคนเอาไปต่อนะครับของเขาไม่พัง ไปทำของเขาพังเองนะครับ เข้มเข้มบัดว่ะ แล้วผมมีแกงแล้วพี่น้อง ปากกัดตีนถีบเลยเนาะ มีดกับบ่มี แป๊บนึงครับแกะแป๊บนึงครับ นี่นะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้แกะนะครับ ผมจะเอาออกจากนี้แล้วนะครับมา แกะจากอันนี้ อัน ว่าเป็นเตียครับอัน ไม่ได้ไฟครับ นี่ครับ โอ้ย มีมือเดียวนี่แหละ อ๋อตรงทานี่โอ้ หลายสั้นเถอะเนาะ ถ้ามันเป็นอย่างมาว่าจังสีได้เคี้ยมได้นะครับ ไอ้เพื่อนนี่มาเป็นน้ำห้อง เออ เกี่ยวไว้ท่านผู้ชมเอ้ย หัวขักหัวเนี่ย เออ แห่งนี้มือเดียวนี่นะมันอย่างเนี้ย แกะไม่ออกหรอก แป๊บนึงอีกครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ โอ้ยถ้าได้เบื่ออีกอยู่ล่าแล้วล่ะ ไปนั่งก่อน เป็นไง สิบแปดสั้นครับพี่น้องคอยล่าแล้วแหละโอ้ย นี่ครับออกมาแล้วโอ้โหเป็นตัวใหญ่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปวัดดูข้างหลังครับจะได้หรือไม่ได้แล้วมันใส่ยังไงครับเนี่ย คือว่ามีหม่องขันน็อตขันยัง นะครับ ไปไปชมกันครับโอ้งามเลยวะ ตัวใหญ่สวยนะครับเนี่ย โอ้ยพอดีเลยพี่น้อง ผมจะเอามาใส่ไฟตัวท้ายนะครับไม่ใช่ โมเมนต์นั่น นี่นะครับโมเมนต์ผมเอาไปใส่แม่นะ นี่นะครับ ได้พอดีครับแต่ว่าผมอีกขันแนวได้วะ โอ้ยโอ้ยเหยียบของข่อยเถี่ย โอ้ยตาแดงยิ่งครึ่งเลยพี่น้อง สวยงามมากครับที่ของพี่หลอใส่เมื่อคืนนะครับเนี่ย สองข้างเลยครับ ตาแดงครับตาแดง ตาแดงสองข้างมาตรฐานไหมวะ <laughs> นี่ครับของเรา ผมจะไปเขาเจ้าใส่ให้เราเว้ย จะใส่ตัวนี้นะครับแต่ว่าผมจะเอาไปไว้ อ่า โอ้บักใหญ่เลยว่ะ บักใหญ่เลย พอดีเลยเต็มเบ้าพอดีเลยเอางามมากแล้ว
แค่บ้านเนี่ย
เก้าร้อยเอา
คู่นึงอ่ะ
แม่นครับ
อันนี้สองพื้นมันนี่ดูสิอันนี้สองพื้นเนาะ
อ่า
เดี๋ยวมันเต็มบ้านมันนี่แม่นยังอะไร
ถ่ายดีนะ ต่อต่อต่อให้ผมมึงได้เพียง
ฮะ
เอาไปกี่ไฟหมอแบตให้เบิ่งได้เพียง ให้เจ้าว่าอีกอันมันว่าติดเอาไปเก็บมาสั่นแต่ว่าท่านในตัวตัว
สายดิน สายไฟเบรก อะไรจ้ะ
เอากับสายไฟสายเบรกสายอหย่างเนี้ยบุ
ต้องมีสามสายไฟเบรกเลี้ยวถอย
เอออันนึงก็ เออแม่นละเอาไปให้เขาต่อให้บอกว่าบัดนี้มันนี่ขันน็อตขันนี่แนวใดนะ
นี่แล้วก็เจาะเนี่ย โอ้บ่ได้ว่าเจาะบ่ได้ต้องใส่ตัวนี้เบ้าตัวนี้ โอ้หมดปัญญา
ไปเบิ่งก่อนเขาเจ้าหาเขาเจ้าเอาอหย่างมาอีกอย่างผมว่าจักเลย <laughs> ยังยังเป็นหยังเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เบิดแล้วบอกครับโก้
ว้าวเว้ย
เดี๋ยว <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม เออ มันมีมาเท่านี้บ่โอ้นี่เด้ มันมีน็อตมีอย่างของมันอยู่ นี่เด้
มันต้องสอดน็อตคนนี้นี่สอดน็อตคนนี้นี่หัวน็อตคนนี้ว่านี่นี่
เออ
นี่สอดมันนี่ปุ๊บนี่ขันเลย นี่
แมน
น็อตมันต้องเป็นสำหรับลักษณะนี้
โอ้ยไปเกียร์ยัง
ว่าแก้เราแล้วเนาะนี่มันเป็นลักษณะนี้ของมันที่เห็นว่านั่นว่านี่ขันมุมเลยเลยสองหูนี่บ่นี่เนี่ย งาน อันนี้
จะไปขึ้นแนวใดวะมันจะไป
อันนี้ก็เป็นแหวน แล้วก็น้อง ที่นะนี่หลายตัวมันนี่ นี่สี่ตัวน็อตนี่สี่ตัวมันบ่
แสดงว่าใส่อันนั้นบ่ได้นะใส่อัน
ไหน
ใส่ตัวแม่บ่ได้ดอกนะ
ตัวแม่ก็ได้
ตัวแม่ก็ได้แต่ว่าเราต้องเฮ็ดแท่นมันอีกตัวนี้ไหม
เออคือเป็นเป็นเหล็กนะเป็นเป็นเหล็กเฮ็ด
ใช่ครับพับตัวนี้ลงได้บ่วะ
บ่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 ได้เป็นตำน้อง
ตะเกียบ
นี่เอาเบิ่งเอาเบิ่งเสียนั่น เหล็กบางๆนั่นน่ะ เขาต่อมาสิเลยนี่ต่อตัวนี้มานี่บ่อนเอาไว้ต่อสิว่าอันมันบางมันเห็นบ่
อ่า
เจาะหูระดับนี่เจาะเจาะเจาะนี่ก็ไปคันมันสิเลยนะ
พอดีป่ะเนี่ยลองเทียบเส้นนี้เลย
เฮ้ย งามเลยนี่นี่ล่ะงามแล้วนี่
พอดีเลยเดี๋ยวนี้
อ่า
โอ้ยพอดีบางฝุ่นเด้งขึ้นเด้งลงเลยแตก
บ่แตกบ่แตก เพราะว่าเพราะว่าตัวต้องเป็นเล็กตัวเยอะพี่เด้
แม่นครับมันต้อง
เล็กพี่เฮ็ดยับผีตัวเนี้ยออกเลยนะ
อ๋อตัวใหญ่เลยวะใหญ่เลยวะ
นี่เลยนะ เนี่ย งามแล้วเนี่ยเอาใส่รถแต่ว่าตัวทะเบียนจะได้บ่ล่ะ
<laughs>
งามเลยอยู่ทะเบียนตัวเลยบ่
ที่ไม่เขาต่อให้ว่าเอาเหล็กเหล็กฉากมันต้องมีเหล็กฉากซะหน่อยเนาะ
แม่น
ต้องตัดเหล็กฉากแล้วก็เจาะหูอีกโอ้ว่าสิใส่ขึ้นนี่ใส่บ่ได้ดอก
แม่น
เบิดปัญญา ใส่ไม่ได้ครับใส่คืนนี้นะครับ ต้อง ไปร้านเขาอีก โอ้เซ็งแล้ววะ ผู้สาวลงรถทัวร์บ่มีเด้
ไฟไปติดไฟมันนี่ตัวในท้องในท้องมันนี่
มีแต่พระ
ไอ้ต้องท้องลูก
หนึ่งร้อยบาท
ฮะ
หนึ่งร้อยบาท
นี่ใคร
นี่นนศิลาร้อยร้อยยี่สิบบาทนนศิลา
ซอยพร้อม
แม่นครับ
ใส่ใส่ท้องลูก นาลูกพ่อนาแม่จากแม่ใส่ท้องลูกสี่หลอด
สี่ร้อยสี่ร้อยหลาย สี่ร้อยห้าร้อยขึ้นแล้ว โอ้ คือเห็นงามแท้
เฮ้ยมันลืมกันไม่ได้ผมมันลืมขึ้นนากันตาเลย
<laughs>
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขียวนั่นสีขาวออกกับสีออกสีไม่ใช่
เอาไปใส่บ่ได้อยู่แล้วนะหลอดไอ้นั่นน่ะหลอดสปอตไลท์อ่ะเอ้ย ไฟต่ำเป็นไฟสูงมาเลยแม่โอ้ยได้เอาไปใส่อัน เปียพุ่นละเดี๋ยวเบิ่งละย่านบ่ม่มอันนั้นเนี่ยมีบ่อันเนี่ย
ไปวัดนี้
เอาให้แล้วบ่
เออเดี๋ยวเราให้เราว่ากล้าให้เราอย่าเข้าไปก่อน
เดี๋ยว
ตายแล้วนั่นเดี๋ยวก็ไม่เอามาเอ้ามาเติมเราไป
ครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับใส่ไม่ได้ครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้ใส่ไม่บ่ใส่บ่ได้นะครับยังบ่ทันใส่เดี๋ยวเก็บของให้เพิ่นก่อน นะครับเดี๋ยวจะมี มาม่าเข้ามาอีกหาว่าผมทิ้งขยะไปทั่วอีก
บอกว่า
อ่า นะครับ
มันต้องว่าใส่เยียงหัวหรอมั้ย
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ หุ่นพ่อใหญ่ก็ได้เออสุดยอด
เยียงหัวเลยเนาะ